ส้มนะครับต่อไป อันนี้ส้มมาจากไหนครับเนี่ย
ส้มทุ่งช้าง
ส้มทุ่งช้าง
อ๋อ
มาน่านนี่เขาต้องบอกส้มทุ่งช้างเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้ามาถึงน่านนี่เขาต้องบอกเป็นส้มทุ่งช้างเลย
จะมีรสหวานใช่ไหมครับคุณป้า
หวานค่ะลูก จะชิมไหม
ไม่เป็นไรครับคุณป้า
อาจิกวลองชิม
ชิมเลยลูกชิมฟรีไม่เสียสตังค์เดี๋ยว
นี่นะครับคุณป้าใจดีมากนะผมให้ลองชิมส้ม
ฟรีไม่เสียสตังค์
ลองชิมก่อนซื้อนะครับผมนี่คนน่านนะครับผมชิมก่อนซื้อ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับว่าส้มทุ่งช้างจะมีรสชาติเป็นยังไงนะครับผม
ไหนลองดิ
คนน่านนั้นซื้อของต้องชิมก่อนนะขออนุญาต หวานครับก็มันจะหอม หอมกลิ่นส้มหวาน
ไหนดูดิดู
ไข่ดำส้มโอ มะม่วงกระเทียมค่ะกระเทียม
เจอไม้เกี้ยอีกแล้วนะครับผม
อันนี้ก็จะเป็นโซนของกิน อาหารนะ
ใช่ถูกต้องครับ
อาหารสด
เป็นอาหารสดเป็นอาหารกับข้าวนะครับผม
ข้าวกงข้าวแกงอะไรก็มีหมด
ครับผม หาได้จากตรงนี้เลยนะครับผม ข้างในกว้างใหญ่มากเลยครับ
นี่ขนมครกขนมครก
เจอแล้วนะผมขนมครก ขนมครกโบราณนะครับผม
หลากหลาย
นี่โซนน้ำพริกนะผม โซนน้ำพริก
มีน้ำพริกอะไรบ้างชีกว่า
นี่ น้ำพริกน้ำปูนะผมพริกปลาร้านะผม
ตามป้ายเลยลูก
ตาแดงแมงดาน้ำย้อยมะแขวนข่าหมูคั่วลาบโอ้โห เยอะแยะเลยนะครับผมสารพัดพริกนี่ อันนี้ขายยังไงครับผม
อ๋อนี่ขีดละ 40
ขีดละ 40 กิโลกรัมละ 400เอาขีดหนึ่งครับ
<laughs> เอาขีดหนึ่งเอาขีดหนึ่งเดี๋ยวเราเอาขีดหนึ่ง พี่เขาคั่นให้ด้วย กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนี่อร่อยนะครับจิ้มกับน้ำพริก ชิโก้จะพาไปดิ
อันนี้จะเป็นโซนของหวานนะผมนี่ เยอะแยะเลยนะครับผม เอาไปทำของหวานได้นะผมเอาไปเชื่อม
นี่เยอะแยะเลย
อันนี้ฟักขาวนะครับผมเอาไปทำต้มจืด ขิงข่านะครับผม
นี่ฟักขาว
อันนี้คือฟักที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับผมนี่ข้างในเป็นฟักอย่างนี้ฟักเขียวนะครับผมนี่ข้างในเป็นแบบนี้เอาไปทำต้มจืดนะครับผม ต้มฟัก
นี่ชีกวาหัวปลี หัวปลีนี่คือมาจากไหน
อันนี้หัวปีนะผมมาจากต้นกล้วยนะผม เป็นปลีของกล้วยนะผม
เขาเอาไปทำอะไร
ไปทำแกงปีได้นะครับผมทำแกงปีตัวนี้
เดี๋ยว
ลืมกดถ่าย
ลืมกดถ่ายคุณป้ากำลังทำครับนี่กำลังทำนะครับนี่
นี่ฟักขาวเลยนะครับกำลังปอก
ฟักขาวกำลังปอก
แกะยากไหมครับปอกยากไหม
ปอกมิ่งใหญ่ปอกไม่ยาก
ถ้ามีดใหญ่ปอกไม่ยาก เปลือกมันจะแข็งใช่ไหมครับ ไม่ค่อยแข็งนะครับ แข็งธรรมดา ครับผม
ชีกวามานี่หน่อยพริกคุณป้าถามคุณป้าหน่อยพริกอะไร
อันนี้พริกอะไรครับผม พริกขี้หนูนะครับผมนี่
ที่หนูสวน
พริกขี้หนูสวนนะครับผม
เผ็ดดี
นี่พริกป่นพริกป่นจักรวาล
พริกป่น พริกป่นจักรวาลราดพริกป่น
<laughs> จักรวาลราดพริกป่นนะผมนี่ ขาดไม่ได้เลย
เดี๋ยวคุณป้าหัวเราะอยู่
คุณป้าเขิน <laughs> นี่ของเครื่องต้มยำครับผมก็จะขายเป็นมัดแบบนี้เลยเอาไปทำต้มยำก็จะมีใบมะกรูดนะผมมีข่าแล้วก็มีตะไคร้นะผม
เนี่ย
พร้อมสับอันนี้เป็นขิงซอยนะผม หนาวหนาวแบบนี้เอาไปทำผัดขิงนะผมสุดยอด กินกับข้าวต้ม
มะเขือ สวัสดีครับคุณป้าสวัสดีคุณป้าอ๋อโทษ
คุณป้ากำลังชั่งเลยนะครับผม
ชิกวานี่สตรอเบอรี่
อันนี้สตรอเบอรี่จากที่ไหนครับนี่
เมืองค่ะ
อะไรนะเชียงใหม่สตรอเบอรี่มาจากเชียงใหม่เลยมาไกลนะครับนี่
เชียงใหม่
แดงสดสวยมาก
เอาชิกวาเลือกเอาถุงไหน
หยิบได้เลยฮะเอาแดงๆอร่อยอร่อยไหมคะว่านี่ก็ได้อะ
ดูกล้วยปิ้ง
กล้วยปิ้งเผือก กินกับกะทิ
3 4เดินมาเดินมา
เป็นยังไงบ้างครับ ตลาดตั้งจิตนุสรณ์นะครับผมคึกครื้นใช่ไหมครับผม ก็มีทั้งผักมีผลไม้ตามฤดูกาลนะครับผม เยอะแยะแล้วก็มีกลุ่มของทั้งนักท่องเที่ยวนะครับผมคนในท้องถิ่นพ่อค้าแม่ค้าคึกครื้นคนเยอะมากนะผมพืชผักพันธุ์อาหารเยอะมากนะผมซึ่งแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของชาวเกษตรชาวจังหวัดน่านเลยนะครับผม เป็นไงบ้างครับ
ถ้าใครอยากมาที่ไหนตรงที่ไหนนะ
ถ้าใครอยากมานะครับมาได้เลยครับ ตลาดตั้งจิตนุสรณ์นะครับ อยู่ติดกับโรงเรียนศรีเสริมกสิกรนะครับผมอยู่ในตัวเมืองจังหวัดน่านเลยนะครับผม
วันนี้ได้อะไรไปบ้างนะครับวันนี้
วันนี้ได้เยอะแยะมากเลยนะครับ ผมจะเป็นส้มนะครับผมจากแม่ค้าคนในท้องถิ่นนะครับผมเป็นสตรอเบอรี่นะครับผมแกงหยวกนะครับผม ยำขนุนนะครับผม เยอะแยะเลยครับ
เดี๋ยวเราจะไปแกะกินอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ครับ
แบบเดี๋ยวเราไปแกะกินที่บ้านนะ
ครับ <laughs>